กินข้าวเช้าค่ะพี่น้อง หน่อไม้ผัดพริกแกงใต้ค่ะ แซ่บ ผักกะเดาก็มีเด้อพี่น้อง ผักกะเดามันๆ แล้วสิกินทำเบิ่ง บ่ขม ไปลองปองแปงเลยเด้อค่ะ มัน สะเดามันนะคะ ขมน้อยๆ กินกับผัดหน่อไม้ แซ่บ อิหยังมีประโยชน์กินไปโลดค่ะพี่น้อง ข้อยมักกินผัก ขมอำลำ แซ่บ หอม หอมเครื่องแกงค่ะ เผ็ด มักสะเดาเขาแซ่บอะ อร่อย วันนี้กินข้าวเจ้า ตอนแรกจังสิแบบ ไปทางอีสาน พอแซ่บผักกะเดาได้บาด หยุดบ่ได้ เป็นคนกินไวเด้อค่ะ บ่ได้พิลี้พิไลนะ เขาสิว่าสิฟ้าวไปไส สิกินสิฟ้าวไปไส ฟ้าวไปหายอดวิวค่ะ หาคอนเทนต์ เป็นคนต้องมีผัก โอ้ย หูยากแท้อันเนี้ย กินข้าวบ่มีผักคือเป็นจั่งใดบุ แจ่วเจียว ได้หยังกินเช้าเนาะค่ะพี่น้อง กินนำกันแซ่บคัก หอมอร่อย แซ่บ